ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมสำหรับเจ้าธรรมรัตน์กันช่างนะครับ หรือว่าเจ้าตินโตนะทีมงานยูดีรถเกี่ยวนะครับผม เมื่อเช้านี่ 12 ไร่นะครับผมเจอข้าวล้มนะครับ ข้าวล้มไม่พอแถมอยู่ติดดินเลยนะเพราะว่า นกปากห่างเขา ลงเหยียบ นะครับ ลงเหยียบกินหอยนะครับ โอ้ อุ๊ยอะไรอ่ะ ผมเจออะไรเพื่อน เดี๋ยวไปดูก่อนนะ หนูหรือเปล่า อ๋อ มาแล้วนะครับ เนี่ยนะผมฟางรถใหญ่นั่นเพื่อน สวยจริงนะครับ ฟางคันนี้นะ คือออกได้แบบตรงร่องเลยนะครับ ไม่รู้ว่าที่วิ่งเมื่อกี้นี่มันอะไรนะ ผมหาไม่เจอเมื่อกี้นะครับ หมดนะครับ เนี่ยนะเพื่อนผมให้ดูฟางนะครับผมกลางร่องดีมากนะครับ ไม่ค่อยกระจายนะครับ จะมีกระจายก็ช่วงเลี้ยวนะครับ เลี้ยวนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโอ้ไม่ถึงกับ นี่นะครับ อัดได้สบายนะครับ แล้วก็อัดนี่น่าจะเร็วนะครับ เพราะว่า มันกว้างนะครับผม ล็อกนี้เจ้าของน่าจะไว้ทำพันธุ์หรือเปล่านะครับผม นี่นะเห็นเอารถมาด้วยนะครับ น่าจะเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ โอ้ น่าจะเต็มรถ6 ล้อพอดีนะครับ ภาพก็อาจจะติดเหลืองหน่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไงล่ะ ฟางก็เหลืองข้าวก็เหลืองนะครับ กล้องมาเลยออกไปโทนเหลืองๆหน่อยๆนะ โอ้หลังเต่าพอดีนะครับ น่าจะได้อยู่สัก 60,000 หรือเปล่านะผมว่าเนี่ย 60,000น่าจะได้นะครับเพื่อน1 6 ล้อนะครับ อยู่ที่ราคาด้วยแหละนะครับ ราคาดีก็ได้นะครับ ราคาน้ำหนักนะ เมื่อเช้า12 ไร่ได้ไป 80,000 กว่าบาทนะครับ ผมค่าบางๆนะฮะ ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงเกี่ยว อีก วิ่งหนึ่งก็เสร็จนะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะ10 ไร่เหมือนกันนะ น่าจะ10 ไร่หรือเปล่า8 ไร่10 ไร่ประมาณนี้แหละ ตัวไหนนี่บ่ มาดูอีกบิ่งหนึ่งนะครับผมมัวแต่จับปลานะนี่เกี่ยวได้สามร่องแล้ว3 รอบแล้วนะครับ บิ่งนี้ก็จะมีน้ำหน่อยๆนะครับ พอดีเมื่อกี้มัวแต่จับปลานะครับผมลูกปลาช่อนปลาหลดนะครับ เห็นอยู่เยอะเลยนะครับผม จับต้มทั้งตัว กินนอนกิน กลางทุ่งนานะครับผม เพราะว่าคืนนี้ทางทีมงานก็นอนอยู่นี่นะครับ ต้มกับข้าวตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็มีปลานะแต่ว่า น้ำมันเยอะนะครับมันเยอะหน่อย ปลาเขาไม่รวมนะครับเวลาเราจับมันก็จะเจอห่างๆนะ โอ้ ล็อกนี้เจ้าของน่าจะไว้ทำพันธุ์นะครับ น่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ โอ้บังมือเลย ทรงเหมือนจะมีหนูนะครับ น้ำแบบนี้นะแฉะๆข้าวหนาๆนะครับ ตัวนี้ข้าวนาปรังนะครับ แต่ถือว่าหนานะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ หนาเลยแหละนะครับ แต่ว่าไม่สูงเท่าไหร่นะ ประมาณเอว ปีที่แล้วเราจับตรงนี้นะครับผมข้างหน้ารถนี่แหละนะครับ มัน แห้งพอดีนะครับ ปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้นี่รู้สึกว่าน้ำจะเยอะนะครับวิ่งนี้ เนี่ยแหละตรงข้าวล้มข้างหน้ารถนี่แหละเราจับปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำเยอะนะ โอ้งูนะ งู ดูนะเพื่อนนี่หัวมันนะ นี่นะครับดำๆนะครับนี่เลย ใกล้จะหมดแล้วนะเพื่อน โอ้รถใหญ่นี่ทำงานแบบ ชอบมากเลยนะเพื่อนโอ้งูอีกแล้ว นึกว่าปลาไหลนะ สองตัวแล้วงูนะครับ เอานะผม แล้วมาดูกันหนึ่งล็อกเล็กๆนะครับนี่เลยจอเล็กก็ไม่เล็กนะเพื่อน น่าจะประมาณ1 ไร่พอดีนะผมว่า จะดูว่าจะ เต็มหรือไม่เต็มหรือว่าจะหมดหรือไม่หมดนะ โอ้ข้าวสวยเพื่อน ตัวนี้ไม่ล็อกท้ายเหรอครับ
เขาจะเอาไปตากครับ
นี่ท้ายมันไม่ล็อกบ่นี่ ล็อกได้ไหม
น่าจะพังค่อนข้างเลย
<laughs> นี่นะเพื่อนไม่หมดนะผม ไม่หมด ตกลงก็ไม่หมดนะผมต้องรอมาเอารอบหลังนะ รถดำก็ไปขายอยู่นะครับ ส่วนแต๊กๆก็เต็มนะครับ ไปจะลงเกี่ยวตัวนี้ต่อนะครับผมก็ต้องจอดรอ สักพัก หนึ่งนะครับพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมสวัสดีครับ